Hallo folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับสะใภ้นอร์เวย์ by ป้าย่านะคะ วันนี้นะคะป้าย่ามีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ <coughs> หลายๆคนนะคะก็ถามป้าย่ามานะว่าป้าย่าเจอกับลุงได้ยังไงไปเดทกันที่ไหนนะ ก็ว่าจะมาเล่าสู่ฟังหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มาเล่าสักทีเนาะ แล้ววันก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะก็มีน้องมาจุดอีกนะคะ มาจุดอีกว่า <coughs> ป้าย่า ตกลงป้าย่าเจอกับลุงที่ไหนคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม ไปเดทกันครั้งแรกเป็นยังไงนะคะ ป้าย่าก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าครั้งแรกที่ป้าย่าเจอลุงนะเอ่อเจอกันที่สนามบินนะคะ ที่สุวรรณภูมินะคะ เรื่องราวเป็นมายังไงนั้นมันเป็นอย่างนี้เลย พอดีป้าย่ามีเพื่อนนะคะ เขาก็มีแฟนคนนอร์เวย์นี่แหละ แต่ป้าย่าก็เอ่อไม่ได้เจอเพื่อนนานแล้วนะคะ เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมาเจอกันหน่อยสุวรรณภูมินะคะป้าย่าเอ้ยจะไปดีไม่ไปดีติดงานนะคะ ทีนี้เพื่อนเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเขาจะไปเที่ยวกับแฟนเขานะคะ จะไปเที่ยวกับแฟนเขาที่ภูเก็ต แล้วแฟนเขาอ่ะมีเพื่อนมาด้วยคนนึง นี่ปฏิบัติการเราก็เลยเกิดขึ้นนะคะ <laughs> เอ่อต้องบอกก่อนอย่างนี้นะคะว่าจริงๆป้าย่าเป็นสายฝอนะคะ ชอบชอบนะ เป็นความใฝ่ฝันนะ <laughs> ชอบส่วนตัวมาตั้งแต่ เริ่มรู้จักความรักนะคะ <laughs> นั่น แล้วทีเนี้ย <coughs> ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปนะ อิดออดเพื่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็บอกว่าไม่ได้เจอกันนานมาซะหน่อยนะ แล้วก็บอกเอ้ยมีนัดลูกค้า พอดีป้าย่าทำฟรีแลนซ์นะคะ เกี่ยวกับการขายยางครอบรถรถรถสิบล้อค่ะ รถแทรกเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แถวชลบุรีอ่ะ โรงงานเยอะใช่ไหมคะ แล้วเขาใช้รถสิบล้อ รถแทรกเตอร์ เอ้ย รถ รถพ่วง รถเทรลเลอร์ พูดผิดนะคะ เยอะป้าย่าก็ต้องไปพบลูกค้าที่นู่นกับเจ้าของโรงงานนะคะ เจ้าของโรงงานก็คือเพื่อนป้าย่าเองนะ ที่ทำขอบ เอ่อ ที่ครอบรถเนี่ยนะคะ ก็เลยบอกเพื่อนที่จะไปชลบุรีด้วยกันเนี่ยบอกว่าเฮ้ย แวะไปสุวรรณภูมิสักแป๊บได้ไหม เพราะว่าไปแต่เช้า เพราะว่าเรานัดลูกค้าประมาณเที่ยงนะคะ แล้วทีเนี้ย <coughs> ก่อน เอ่อ บ่ายนี่แหละค่ะ นัดลูกค้าบ่ายหลังเที่ยงอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยก็เลยเอ้ย แต่ว่าไปหาเพื่อนที่สุวรรณภูมิเนี่ยไปแต่เช้านะคะ สัก เจ็ดแปดโมง เขาบอกเงี้ย เขาอยู่ เขาจะขึ้นเครื่องไปประมาณ เก้าโมง ก็มาช่วง เจ็ดแปดโมงได้ เพื่อนบอกงี้นะคะ ก็เออน่ะ ไม่ได้เจอกันนาน ก็เลยชวนเพื่อนไปนะคะ แล้วทีเนี้ยพอไป เอ่อ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ไปใช่ไหม แล้วทีนี้เขาเอาผู้ชายมาล่อไง เขาก็บอกว่าเฮ้ย เอ่อ แฟนบอกว่ามีเพื่อนมาด้วยคนนึง ยังไม่มีแฟนนะ เขามาคนเดียวนะคะ แล้วก็บอกเฮ้ยเหรอ เป็นไงหล่อไหม ก็บอกไม่รู้นะคะ เพื่อนก็บอกว่าไม่รู้นะ ไม่ได้รู้จักเขานะคะ เป็นการส่วนตัวนะคะ แต่ว่าแฟนเขาบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาอีกทีนึง เคยทำงานร่วมกันที่ออสโลนะคะ ก็เลยเดินทางมาพร้อมกันนะคะ แล้วทีเนี้ย ป้าย่าก็เอ้ยไปไม่ไปตัดสินใจก็เลยเออเพื่อผู้ชายลองไปดูนะคะ เพราะว่า <laughs> เพื่อนไม่ได้มีอะไรบอกนะคะ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรของลุงบอกเลยนะคะ บอกแค่ว่าไม่มีแฟนแล้วมาคนเดียวนะคะ ก็ลองไปดูเขาบอกงี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ก็แค่บอกว่ามาเจอเรามาเจอพี่เขาบอกงี้นะคะ มาเจอพี่ชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันไปอะไรอย่างนี้ ทีเนี้ย <coughs> แต่ขอบอกนะคะ ลุงกับแฟนเขากับเพื่อนเขาอะไม่รู้นะคะ ว่าป้าย่ากับเพื่อนนัดกันนะ นัดกันว่าเออจะไปดูตัวลุง <laughs> เขาไม่ได้รู้เรื่องนะคะ ทีเนี้ยป้าย่ากับเพื่อนก็เลยขับรถไปกันนะคะ ไปสุวรรณภูมิก็โทรหาเพื่อนนะคะ บอกว่าอยู่ไหนถามเขา เขาก็บอกว่าขึ้นมาข้างบนเลยชั้นสองนะคะ ป้าย่าก็เดินขึ้นไปเลยเนาะ แล้วทีเนี้ยก็ไปเจอก็คุยกันปกตินะคะ แล้วเพื่อนอ่าคุยแล้วก็ยังไม่เจอลุงนะคะ ไม่เจอลุง ป้าย่าก็ถามเพื่อนว่าอ้าวแล้วเขาไปไหนอะก็ไปห้องน้ำนะคะ เขาบอกไม่อยู่ไปห้องน้ำเขาว่าอย่างนี้ แล้วก็บอกเออไปห้องน้ำก็คุยกันไป ก็เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ว่าเป็นเจ้าของโรงงานที่ครอบรถสิบล้อเนี่ยเขาก็ไปด้วยก็ไปนั่งด้วยกันนะคะ <coughs> ทีเนี้ยก็นั่งกินกาแฟคุยกันไปสักพักก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แต่งผมลากไซผมยาวปะไหล่อย่างนี้แหละสวอนด้วยนะคะสวอนผมสีสีควันบุหรี่นะคะ <laughs> หนุ่มไวกิ้งเลย สีควันบุหรี่เดินโทงเทง เสื้อคอปก หลวมๆหน่อยกางเกงนี่ขอบอกกางเกงขาม้าค่ะ เดินแบบไม่ไม่สนใจคนนะคะ แบบอืมอืมอืมจำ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 แล้วก็เดินเข้ามาในร้านป้าย่าก็เลยมองไปเฮ้ยใครอะดูจำปุ๊บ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 เดินมาเลยนะ <laughs> ทีเนี้ยป้าย่าก็เลยหันไปทางเพื่อนโดยอัตโนมัตินะคะว่า อย่าบอกนะว่าคนนี้อะไรเงี้ยเพื่อนบอกอืม <laughs> ก็เลยอ๋อตายแล้ว ฉันเห็น ฉันเห็นผู้ชายแล้วไม่ชอบเลย <laughs> หนึ่งไม่หล่อสองแต่งตัวก็ไม่เป็น อันนี้คิดในใจนะคะ คิดในใจ สองแต่งตัวก็ไม่เป็น เอ้ยไม่เอาอ่ะ คือแบบก็ยิ้มเฉยๆ นึกในใจว่าเอ้ยไม่เอาอ่ะ ไม่เอา ไม่ชอบนะคะ ไม่ได้ชอบ คือเขาไม่รู้เรื่องนะคะ เขาก็เดินมาแล้วเขาก็มอง เฮ้ย อีสองคนนี้มายังไงนะคะ เขาก็มองนะ ลุงเขาก็มอง เออก็แนะนำทักทายกัน เออ ก็เซฮัลโหลสักพักนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่ได้สนใจป้าย่ากับเพื่อนนะ เราก็คุยคุยกันไปสักพัก เขาก็คุยกันอะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้เราไม่ได้ยิน เพราะเราคุยกันทางนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยพอพอเราเอ่อคุยคุยกันไป ลุงแกก็หยิบไอ้นี่ขึ้นมา ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะเขาหยิบเอ่อกล่องกล่องลูกอม make people talk ว่ะ <laughs> จำได้ขึ้นใจเลยนะคะ เดี๋ยวป้าย่าจะไปหารูปมามาให้ดูนะ เขาก็เออยื่นให้ป้าย่านะ พอดีมันเป็นโต๊ะยาวอย่างนี้นะคะเอ่อ อะไรนะ เพื่อน ป้าย่าเพื่อนอีกคนแล้วเขาแฟนเพื่อนแล้วก็เขาแล้วเขาก็ยื่นเขาไม่ได้ยื่นให้เพื่อนอีกคนที่มากับป้าย่านะเขายื่นให้ป้าย่าเลยอ้าเป็นไงล่ะ <laughs> แล้วป้าย่าก็หยิบก็หยิบมาดูอ้าว make people talk อยากคุยกับฉันแน่เลยนึกในใจนะคะ <laughs> ก็คือสรุปแล้วก็ ก็ก็คุยทักทายกันก็เพื่อนเพื่อนเขาก็เลยแซวว่าแฟนแฟนของเพื่อนนะคะก็เลยแซวว่าเอ้ยสองคนเนี้ย เอ่อเป็นแฟนกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอีกคนนึงเขาไม่ได้รู้จักใช่ไหมคะแล้วเขาเพื่อนคนนั้นเขาก็ผิวขาวอะไรเงี้ยมีป้าสีนี้มาเขาก็คงว่าเอออะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่แฟนบอกว่าเขาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วว่าจะมามาแอบดูนะคะ แฟนเขาก็เลยแซวว่าเป็นแฟนกันไหมเนี่ยคนนี้โสดนะเขาโสดนะเขาโสดอะไรเงี้ยเราก็ยิ้มเฉยๆนะรักษา ท่าทีหน่อยหญิงไทยหญิงไทยลุงเขาก็ไม่พูดอะไรนะคะเขาไม่พูดอะไรแล้วเขาก็ เขาพอป้าย่าก็เอ่อหยิบมาดูว่าอะไรก็คืนเขาไปเว้ย กระเด็น <laughs> ก็คืนเขาไปแล้วก็ ก็เขาก็เลยถามป้าย่าว่าจะทำอะไรทำอะไรนะคะจะไปไหนอะไรเงี้ยป้นบอกว่าไปทำงานนู่นนี่นั่นก็คุยคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเออแล้วไม่ไปเที่ยวภูเก็ตกับเพื่อนเหรอเขาก็ถามเนาะเราก็บอกว่าโอ๊ยไม่ไปอ่ะ ทำงานนะคะฉันทำงานฉันไม่ไปไม่ได้หรอกเขาบอกไปสิแล้วแล้วเพื่อนป้าย่าเลยถามว่าทำไมจะ จ่ายให้เขาเหรออะไรอย่างงี้เขาบอกอืมจ่ายก็ได้เปิดห้องอีกห้องนึงเลยนั่นสายเปย์นะคะลุงสายเปย์ <laughs> เราก็เลยเฮ้ยสายเปย์นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย ขำนี่คือขำคือนึกถึงวันนั้นแล้วก็ขำนะคะ แล้วทีเนี้ยป้าย่าก็เลยบอกว่าเออไม่ได้ไปหรอกนะคะก็กินกาแฟกันสักพักนะคะ ก็ เลยขอตัวเขากลับเนาะแล้วก็ ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิ๊งปังอะไรกันนะคะทั้งคู่นะไม่ได้ปิ๊งไม่ได้ปังกันหรอกของป้าย่านะป้าย่าไม่ได้ปิ๊งเขาหรอกแบบเออเฉยๆเพราะว่าไม่ใช่สเปคไงเนาะใครใครใครก็ชอบคนหล่อใช่ไหมคะคนหล่อคนดูดีอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> แล้วทีเนี้ย <coughs> พอป้าย่าจะไปเขาก็ลุงเขาก็เลยถามว่าขอเบอร์โทรป้าย่าได้ไหมเอ้ยเขาขอเลยนะป้าย่าก็เลยเออให้ดีเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออให้ไปเหอะพูดไปคุยกันไปอะไรอย่างงี้นะคะก็ลองดูก็ลองคุยลองฝึกภาษาด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยให้เขาไปไม่ชอบเขานะแต่ให้เบอร์เขาไปนะคะพอให้เบอร์เขา พอป้าย่าก็ขอตัวกลับไปกับเพื่อนอีกคนนึงก็ไปกันนะคะไปทำงาน แล้วทีเนี้ยพอเขาถึงภูเก็ตเขาส่งข้อความมาว่าถึงแล้วนะเขาจะพักผ่อนก่อนนอนก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะตื่นไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนก็โทรมาบอกเหมือนกันว่าเออถึงแล้วเดี๋ยวเขาไปกินข้าวแล้วเอ่อตอนเย็นจะไปกินข้าวกับเขาพูดอย่างนี้แล้วทีเนี้ยพอตอนเย็น เพื่อนก็โทรมาบอกว่าเออไปกินข้าวด้วยกันกลับมาแล้วแล้วเขาก็ขึ้นข้างบนเลยเขาไม่ออกไปไหนอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยจะรู้ได้ไงเพราะว่าเขาอยู่คนละห้องแล้วตัวเองเข้าห้องใช่ไหมเข้าห้องเสร็จแล้วเข้าห้องแล้วจะเห็นได้ไงเขาออกไม่ออกใช่ไหมคะอาจจะออกตอนดึกก็ได้นี่ป้าย่าคิดแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไร ก็คุยกันอยู่แล้วเขาลุงเขาก็ส่งข้อความมานะคะตอนเย็นว่าเออไปกินข้าวมากำลังจะเข้าห้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออเฉยไปวันที่สองเขา Good morning มา พอ Good morning มาอ่าป้าย่าก็ Good morning กลับอะไรก็คุยกันเล็กน้อยแล้วเขาก็หายไปทั้งวัน แล้วทีเนี้ย เพื่อนก็บอกว่าเออก็เหมือนเดิมไปทะเลกันทั้งวันตากแดดกันทั้งวันเอ่อไปอาบแดดกันทั้งวันเขาก็บอกอย่างนี้เนาะจน ตอนเย็นเขาก็ไปกินข้าวมาแล้วทีเนี้ยลุงเขาก็โทรมาเลยทีเนี้ยวันที่สองโทรมาแล้วบอกว่าเออฉันไม่อยากอยู่ที่ภูเก็ตแล้วว่าฉันอยากไปเที่ยวกรุงเทพพวน <laughs> ป้าย่าก็เลยอ้าวเหรอเออมายังไงอ่ะก็คนไม่รู้จักกันเข้าใจไหมคะคนไม่รู้จักกันแล้วแบบ แล้วไม่เออนั่นแหละก็เลยว่าเอ้ยจะเอาไงวะจะให้เขามาไหมเขาก็บอกให้เขาไปเที่ยวกรุงเทพหาป้าย่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยป้าย่าก็เอ้ยจะเอาไงวะจะเอาดีหรือไม่ดีจะให้มาไม่ให้มาก็ถามเพื่อนเฮ้ยเอาไงก็แล้วแต่นะก็ลองคุยกับเขาไหมเขาก็บอกงี้ก็ลองคุยกับเขาไหมเขาก็โอเคแฟนบอกเขาว่าเขานิสัยดีนะคะป้าย่าก็บอกเฮ้ยเหรอเออเออก็ได้ ก็เลยตกลง เอ่อบอกลุงว่ามาสินะคะก็เลยบอกก็เลยบอกลุงอันนี้นอกรอบนะคุยกับเพื่อนนอกรอบนะคะก็เลยบอกลุงว่ามาสิเออแต่ว่าฉันน่ะไปเที่ยวไหนกับคุณไม่ได้นะเพราะฉันทำงานนะคะ ลุงก็บอกไม่เป็นไรนะคะ วันไหนป้าย่าทำงานก็ ทำงานไปเขาบอกงี้เขาก็อยู่ได้เขาว่าอย่างนี้นะเขาก็อยู่ไปเที่ยวของเขาได้อะไรอย่างนี้เราก็บอกเออก็ได้ เออเอาวะก็ลองดูนะคะเผื่อได้เป็นมาดามนะ <laughs> ไม่ได้ชอบนะแล้วแล้วทีเนี้ยวันตอนเย็นลุงก็เลยบอกว่างั้นพรุ่งนี้ วันที่สามนะคะพรุ่งนี้เขาอ่ะจะ คืนนี้มันไม่มีไฟนะคะเขาไม่มีไฟตอนเช้าไม่มีไฟเขาเช็คแล้วมันจะมีไฟพรุ่งนี้ตอนเย็นเขาว่าอย่างนี้นะคะ ประมาณ สามสี่ ทุ่มตอนตอนกลางคืนนะคะสามสี่ทุ่มมารับเขาได้ไหมเขาก็ว่าอย่างนี้ไปเขาบอกโอ้โหไปรับเหรอวะ แต่ตอนนั้นก็คือตกลงหาโรงแรมกันแล้วนะคะ ตกลงหาโรงแรมให้แกแล้วแกบอกขอเอาที่มีเบรคฟาสต์ด้วยนะเขาบอกแกเป็นคนชอบตื่นเช้ามากินข้าวแล้วก็กินกาแฟนะคะป้าย่าก็หาให้เขาเสร็จสรรพแถวปทุมนั่นแหละป้าย่าอยู่ปทุมนะคะแล้วทีเนี้ย <coughs> พอนั่นป้าย่าก็เขาก็เลยจองบอกว่าจองตั๋วไม่ได้นะมันได้ตอนเย็นมารับได้ไหมป้าย่าก็บอกเออได้ได้เออไม่เป็นไรก็ดูแลเขาหน่อยถือว่าเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงนะคะเขาก็เลยเออโอเคก็นัดกัน สามสี่ ทุ่มสามสี่ทุ่มออกมาเขาว่าอย่างนี้เนาะ ป้าย่าก็เลยไปรับเขาที่สนามบินดอนเมือง ตอนนั้นดอนเมืองยังไม่ปิดนะคะ ดอนเมืองยังยังใช้อยู่ ก็ไปรับเขาที่สนามบินดอนเมือง ก็บอกกันว่านั่งคอยตรงทางออกเลยนะ คุณเดินออกมาก็จะเห็นฉันเลย เขาก็บอกเออโอเค แต่ทีเนี้ยไม่เห็นค่ะ ไม่เห็นกัน ป้าย่าก็ยืนยืนยืนก็ไม่เห็น ทีเนี้ยป้าย่าก็เลยไปเดินเดินไปดูไอ้ที่ไฟขาเข้าในประเทศใช่ไหมคะ อ้าว ไปดูก็ลงแล้วนี่ แต่ก็ไม่เห็นก็เลยโทรหาเขา โทรถามว่าคุณอยู่ไหนอะ Where are you now นะคะ พูด speak กับเขานะ ฝึกฝึก เขาก็เลยบอกอยู่นี่ เขาบอกอยู่นี่อยู่นี่ อ้าวอยู่ไหน แล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ เขาว่า ป้าย่าก็หันไป หันหลังไป หันหลังไป อ้าวก็เห็นนะ เห็นผู้ชายตัวสูงยืนอยู่ข้างหลัง แต่สายตานี่ไม่ได้โฟกัสผู้ชายที่อยู่ข้างหลัง ก็เลย เอ้า ก็หาแต่คนผมยาวๆ <laughs> แล้วเขาก็เอานิ้วอะ นิ้วเงี้ยสะกิดหลังป้าย่า เนี้ย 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 อย่างเงี้ย ป้าย่าเลยหันไป เงยหน้าขึ้น อ้าว คือเขาสูงนะคะ <laughs> ป้าย่าร้อยห้าสิบกว่านะ ลุงร้อยแปดสิบนะคะ ร้อยแปดสิบกว่านะคะ เขาสูงป้าย่าก็เลย อ้าว อ้าว เฮ้ย ดูดี <laughs> ดูดีขึ้นนะคะ ดูดีขึ้น มาดแมนนุ่มสุขุมนะคะ <laughs> หรือว่าตอนกลางคืนป้าย่าไม่รู้นะป้าย่าก็เฮ้ยดูดีขึ้นว่ะ ดูดีขึ้นอะไรเงี้ยเขาตัดผมอ่ะเพื่อนๆเขาตัดผมแล้วแบบป้าย่าก็เลยเออกำลังมองอยู่เฮ้ยดูดีขึ้นว่ะอะไรอย่างเงี้ย เออก็โอเคนะเขาผมยาวไม่ผมยาวเพราะผมสั้นแล้วเออกางเกงขาสั้นนะเสื้อก็คอปกเขาเหมือนเดิมค่ะ คือต้องบอกพอป้าย่ามารู้ความจริงนะว่าลุงแกเอ่อกล้าทิ้งทะเลแสนงามของแกคือแกเป็นคนชอบทะเลมากนะคะ หลังจากคบกันแล้วอ่ะเอ่อแต่งงานกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทะเลเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแกชอบทะเลมาก แกกล้าทิ้งทะเลแสนงามแสงแดดอันอบอุ่นของแกมาหาป้าย่าที่กรุงเทพก็ถือว่าแกก็คงคิดชอบป้าย่ามานิดนึงแหละใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าแกเป็นคนตากแดดอาบแดดทั้งวัน เพราะว่าตั้งแต่คบกันน่ะก็ไปทะเลกันสองอาทิตย์ก็อยู่ทะเลกันทุกวัน เช้าบ่ายเช้าบ่ายทุกวันค่ะ ฉะนั้นคือถ้าแกทิ้งทะเลมาหาเราแสดงว่าเออมีใจมีใจ <laughs> อ่ะต่อค่ะ แล้วทีเนี้ยป้าย่าก็รับเขาก็เอาก็รับเขาไปไปส่งที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ส่งเขาก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมารับพาไปเที่ยวนะ คุณอยากไปเที่ยวไหน เขาบอกเขาไม่รู้ตอนคุยกันในรถนะคะ เขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย อ้าวเหรอ เออเออก็แล้วแต่ป้าย่าแล้วกันว่าจะพาไปไหนพาหรือว่าถ้าคุณคุณทำงานก็ทำไปเขารออยู่ก็ได้อยู่โรงแรมเขาว่าอย่างงี้นะ เอ้าจะมานั่งอยู่โรงแรมได้ไงเราก็คิดเนาะเราก็เออวันแรกก็พาเขาไปซะหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะเพราะว่างานของป้าย่าก็คือฟรีแลนซ์นะคะ อย่างที่บอกแล้วก็รับทำบัญชีด้วยเนาะนั่นแหละก็เลย บอกเขาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวนะคะ พาไปเที่ยวเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปเที่ยวอยุธยา นึกได้ อยุธยา เพราะว่าปทุมอยุธยามันใกล้กันใช่ไหมคะ ก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวจะพาไปอยุธยา เฉลยแล้วนะคะ เดทแรกคืออยุธยาไปเที่ยววัดค่ะ <laughs> แล้วทีเนี้ยพอ พอไปส่งเขาที่โรงแรมเช็คอินอะไรเรียบร้อยให้เขาแล้วก็ให้เขาขึ้นไปพักผ่อนของเขานะคะ ก็บอกเขาว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะ ฉันจะมารับคุณเสร็จประมาณกี่โมง เขาก็บอกก็กี่โมงก็ได้ เขาตื่นเช้าเขาว่างี้นะคะ เขาก็จะกินข้าวก่อน เจ็ดแปดโมง เขาว่างี้เนาะ ป้าย่าก็เลยบอกเออนะ เจ็ดแปดโมง ก็เดี๋ยวฉันมารับคุณหลังจากแปดโมงแล้วกัน เก้าโมงแล้วกัน บอกเขาอย่างนี้เขาโอเค พอเก้าเขาก็ bye bye good night กันนะคะ ป้าย่าก็กลับบ้าน แล้วทีเนี้ยพอวันรุ่งขึ้นป้าย่าก็มารับเขาไปเที่ยวอยุธยากันนะคะ ตอนไปนี่ก็คือหลง หลงระเบิดระเบ้อเหมือนกันค่ะ ทั้งๆที่อยู่ปทุมมานานเหมือนกันนะคะ แล้วก็ไปอยุธยายังหลงเลยอ่ะ แล้วก็ไปหลงอยู่ในอยุธยาขับรถวนอยู่อย่างนั้นค่ะ เจอวัดไหนก็เข้าวัดนั้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่จำได้ว่าวัดที่ไปนะคะ คือวัดที่มีหัวพระเศียรพระค่ะ อยู่ในเอ่อ ต้นโพอะค่ะ นั่นแหละวัดนั้นเลยนะคะ แล้วก็ไปที่จำได้ <laughs> ลุงแกถ่ายรูปไว้นะคะ กล้องป้าย่าเป็นมือถือรุ่นซัมซุงเก่ามากแล้วนะคะ มันก็หายไปกับซิมกับเครื่องไปแล้วไม่มี แต่ของลุงอ่ะแกมีกล้องนะคะ ป้าย่าก็ไปค้นเจอมา ก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ไปค้นรูปก่อนนะคะ ไปค้นรูปมาเดทแรก แล้วก็ลุงแกก็บอกว่าขอจะถ่ายรูปให้ป้าย่านะ ป้าย่าก็เออยืนแอคให้เขาถ่ายนะ แล้วป้าย่าก็ถ่ายให้เขากลับไป อืม พอวันพอเจอกันกลางวันน่ะ ก็จะก็รู้ว่าเออลุงแกก็ไม่ใช่คนหล่อนะคะ แต่กลางคืนดูดีนะ ตะลึง เออ แต่ก็ ก็ลองคุยค่ะ ลองคบก็ เอ๊ะ ก็สบายๆนะคะ ไปกับเขาไม่ค่อยเก่ง เหมือนเราเป็นตัวของตัวเราเอง เขาก็เป็นตัวของเขา เขาเป็นตัวของตัวเองมากนะคะ เขาไม่ เขาไม่ได้มา เฟกมาสร้างภาพลักษณ์ดูดีอะไร เขาเป็นยังไง เขาก็เป็นอย่างนั้นนะคะ แต่เขา จริงนะ จริงลุงเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วทีเนี้ย <coughs> ก็ ขากลับก็พอไปเที่ยวเสร็จขากลับก็แวะกินข้าวแถวบางไทรนะคะ กินข้าวเย็นแถวบางไทรก็มาส่งเขาที่โรงแรม แล้วก็คุยกัน คุยกัน คุยกัน แล้วจนอาทิตย์หนึ่ง เป็นอยู่อย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่ง เขาก็เลยถาม ป้าย่านี่แหละถามเขา <laughs> ว่าตกลงเรา เราจะเอายังไงต่อนะคะ เอ่อ แกก็บอกว่าแล้วป้าย่าจะเอายังไง จะคบกับเขาไหม เราลองมาคบกันไหม แกก็เลยว่าอย่างงี้ ป้าย่าก็เลยเออ ก็ลองคบได้นะ เพราะเราก็ไม่มีใครใช่ไหมคะ เราก็ไม่มีใคร แล้วก็ อ่ะ เหมือนรู้เลยว่านินทา เราไม่มีใครเขาก็ไม่มีใครเขาบอกว่าเขาไม่มีใครนะคะ แล้วทีเนี้ยแกก็บอกว่าโอเคลองคบกัน แกก็วันนั้นป้าย่าไม่ได้ทำงานแกก็เลยบอกว่าแกจะไปพันทิปนะคะไปดูของให้ลูกชายเขานะคะป้าย่าก็เลยเอ้ยไปสิแต่ฉันไม่ได้ไปนะแกบอกไม่เป็นไรแกไปเองนะคะแกก็นั่งแท็กซี่ไปก็ตอนไปก็คุยกันตลอดนะคะ ป้าย่าบอกเฮ้ยนัดใครหรือเปล่าวะ <laughs> นัดใครก็ช่างเถอะอะไรอย่างงี้เนาะก็แล้วแต่เขาเพราะว่ามันก็แค่ตกลงว่าคบกันแต่ตอนนั้นเอ่อ เขาก็โทรกลับมาเหมือนปกติก็ไม่มีอะไรก็ไม่ได้อยู่นานเขาไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็กลับนะคะนั่งรถไปแล้วก็กลับเขาบอกเขาไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออนึกว่าไปไปนัดสาวที่ไหนนะ <laughs> นั่นแหละแล้วจนคบกันอยู่อย่างเงี้ยจนสองอาทิตย์สามอาทิตย์อาทิตย์ที่สามเข้ามาสามอาทิตย์นะคะอาทิตย์ที่สามป้าย่าก็เลยชวนเขาไปกินข้าวกับพ่อนะคะกับพี่สาวป้าย่าที่ปทุมนะคะ แล้วทีเนี้ยก็อยากให้เขารู้ว่าเออยังไงเราเป็นยังไงครอบครัวเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยรู้เลยตั้งแต่แรกนะคะป้าย่าจู่โจมนะ <laughs> ไม่ได้ชอบนะแต่จู่โจมเขามากเลยเขาก็บอกไปได้นะคะก็ชวนเขาไปกินข้าวกับพี่สาวกับพ่อแค่นั้นเองเอออยากขำพ่อป้าย่าเจอคือพ่อป้าย่าเขาไม่ชอบฝรั่งนะคะ เขาบอกว่าเอ้ยจะเป็นตะขี้เดียดไหมล่ะ <laughs> พ่อ แล้วเออพอพออ่า พาไปพ่อก็บอกเออก็ไม่เป็นตะขี้เดียดเนาะ <laughs> เจอลูกเขยให้ว่าที่ลูกเขยตอนนั้นนะนั่นแหละค่ะก็แค่นี้เองนะคะพอเขากลับไปเขากลับไปก็โทรคุยกันปกติก็เป็นรักออนไลน์แล้วทีเนี้ย ลุงกลับไปลุงถึงจะขอเฟซป้าย่านะแล้วก็ถึงจะ contact กันทางเฟซแล้วก็ส่ง Messenger คุยกันนั่นแหละนั่นแหละชีวิตที่เจอกันเพื่อนๆตอบไหม ตอบสรุปให้นะตอบเอ่อได้คำตอบแล้วนะคะตอบไหมตอบ <laughs> นั่นแหละแล้วพอพอลุงกลับไป มีนาเมเมษาเนาะ ลุงก็กลับมาใหม่ ลุงก็กลับมาใหม่อีกสิงหานะคะแล้วค่อยมาฟังตอนต่อไปนะคะ <laughs> โอเคค่ะป้าย่าตอบให้แล้วนะคะว่า ป้ากับลุงเจอกันได้ยังไงนะคะแล้วเออไปเดทกันที่ไหนนะโอเคค่ะเดี๋ยวป้าย่าจะมาเล่าว่า ใครขอใครแต่งงานก่อนเนาะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ ฮาเดบราลาซัมเมน <laughs> โอ้ยมาราธอนยี่สิบนาทีเลยเนาะมาราธอนช่วยอะไรใครได้ไหมเนี่ยความรักของป้าย่ากับลุงเนี่ย <laughs>